เก้า ซีรีส์จีนที่แฟนๆโหวตว่าดูเพราะพระเอกหล่อ เคยไหมคะดูซีรีส์จีนจนจบเพียงเพราะพระเอกหล่อเกินห้ามใจ ไม่ว่าจะเป็นไป๋จิ้งถิงจากวันนี้วันไหนยังไงก็เธอ จางหลิงเฮ่อจากรักเธอที่สุดเลย หรือถานเจี้ยนซื่อจากปาฏิหาริย์หัวใจกำไลสื่อรัก แค่เห็นหน้าพระเอกก็เพียงพอให้เรากดดูจนจบ วันนี้เราจะพาไปดู เก้า ซีรีส์จีนที่แฟนๆลงความเห็นว่าดูเพราะพระเอกหล่อ หนึ่ง ไป๋จิ้งถิงจากวันนี้วันไหนยังไงก็เธอ ซีรีส์ที่ทำให้ไป๋จิ้งถิงกลายเป็นสามีแห่งชาติ หลายคนบอกว่านี่คือช่วงพีคที่สุดของเขา คาแรคเตอร์ซางเหยียนพระเอกสายอบอุ่นที่แอบรักนางเอกมาตั้งแต่มัธยม แม้ว่าเนื้อเรื่องจะถูกวิจารณ์เรื่องความดราม่าที่เพิ่มขึ้นจากต้นฉบับนิยาย แต่แฟนๆก็ยังคงดูเพราะเสน่ห์ของไป๋จิ้งถิงล้วนๆ โดยเฉพาะฉากหวานๆที่ละมุนจนต้องกรี๊ดออกมา สอง จางหลิงเฮ่อจากรักเธอที่สุดเลย ก่อนหน้านี้แฟนๆมักจะจดจำจางหลิงเฮ่อจากบทบาทการแสดงในละครย้อนยุคเรื่องของรักของข้า เล่รักวังคุณหนิง และองค์หญิงใหญ่ คราวนี้เขากลับมารับบทคุณหมอสุดหล่อที่แค่ใส่เสื้อกาวก็ทำให้แฟนๆใจละลาย แม้พล็อตเรื่องอาจจะไม่หวือหวา แต่บรรยากาศดีมาก แถมยังมีซีนโรแมนติกชวนเขินเพียบ และอย่าลืมฉากที่พระเอกดูแลนางเอกอย่างใกล้ชิดซึ่งทำให้แฟนๆจินตนาการไปไกลว่าถ้าได้หมอแบบนี้จริงๆ คงดีไม่น้อย สาม เซียวจ้านจากลำนำกระดูกหยก การกลับมาเล่นซีรีส์ย้อนยุคของเซียวจ้าน แม้จะไม่ได้รับคำชมเท่าผลงานระดับตำนานอย่างปรมาจารย์ลัทธิมาร แต่ลุคเทพเซียนชุดขาวของเขาก็ทำให้แฟนๆหลงไหล แค่เห็นเขาในบทสื่ออิ่งก็ทำให้หลายคนดูจนจบ เสน่ห์ของเซียวจ้านไม่ใช่แค่หน้าตาหล่อเหลาสไตล์หนุ่มจีนโบราณแต่ยังรวมถึงแววตาอบอุ่นและน้ำเสียงที่ตรึงใจคนดู เรียกได้ว่าทุกซีนที่เขาปรากฏตัวคือความฟินแบบขั้นสุด สี่ หลิวเสียอี้จากผลิบานชั่วกาลวสันต์ เป็นซีรีส์ดราม่าแก้แค้นที่ต้นฉบับเข้มข้นมาก แต่เวอร์ชั่นซีรีส์อาจลดทอนดราม่าไปบ้าง อย่างไรก็ตามหลิวเสียอี้ยังคงหล่อทะลุมุมกล้อง โดยเฉพาะลุคหล่อร้ายๆที่ทำให้แฟนๆดูเพลินตานอกจากนี้การแสดงของเขาในฉากอารมณ์เข้มข้นก็ถือว่าทำได้ดีมาก ใครที่ชอบพระเอกที่มีทั้งมิติของความเข้มแข็งและเปราะบาง ห้ามพลาดเรื่องนี้เด็ดขาดนะคะ ห้า หยางหยางจากเทพยุทธเซียนกอรี่ แม้ว่าแนว e-sport จะไม่ได้เป็นที่นิยมสำหรับทุกคน แต่หยางหยางในบทเยี่ยชิว นักกีฬา e-sport สุดอัจฉริยะที่มีเสน่ห์แบบกวนๆ ก็เพียงพอให้แฟนๆติดหนึบ พล็อตเรื่องอาจจะไม่แปลกใหม่ แต่ความหล่อของหยางหยางช่วยได้ โดยเฉพาะฉากที่เขาโชว์ skill การเล่นเกมแบบเท่ๆ นี่แหละที่ทำให้แฟนๆใจเต้นแรง หก หูอี้เทียนจากรักครั้งเดียวที่หวายหนาน ดัดแปลงจากนิยายยอดนิยม และหูอี้เทียนเหมาะกับบทพระเอกในฝันสุดๆ แม้ว่าเนื้อเรื่องจะไม่เข้มข้นเท่าซีรีส์วัยรุ่นเรื่องอื่นๆ แต่แค่ได้เห็นหูอี้เทียนก็ทำให้แฟนๆ ดูได้แบบไม่เบื่อ โดยเฉพาะรอยยิ้มมุมปากและแววตาอบอุ่นของเขา ที่ทำให้คนดูรู้สึกเหมือนได้ย้อนวัยกลับไปสมัยแอบรักรุ่นพี่อีกครั้ง เจ็ด กงจิ้นจากหัวใจรักนักผจญเพลิง หลังจากโด่งดังจากนักรบพเนจรสุดขอบฟ้า กงจิ้นกลับมาในบทนักดับเพลิงสุดหล่อ แม้ว่าพล็อตเรื่องจะไม่ได้เข้มข้น แต่ความหล่อของกงจิ้นทำให้แฟนๆ ดูจนจบแน่นอน โดยเฉพาะฉากที่อยู่ในชุดนักดับเพลิงสุดเท่ พร้อมแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ใครชอบหนุ่มลุคเข้มๆต้องลองดูค่ะ แปด หลัวอวิ๋นซีจากไฟผานจันทร์ เป็นซีรีส์พีเรียดที่หลัวอวิ๋นซีรับบทเป็นพระเอกในลุคเทพเซียนสุดหล่อ แม้ว่าพล็อตเรื่องจะเรียบง่าย แต่แค่ได้เห็นเขาในบทซ่างกวนโถก็ทำให้แฟนๆใจละลายไปแล้ว โดยเฉพาะลุคสง่างามในชุดจีนโบราณ และบุคลิกนิ่งขรึมที่แฝงไปด้วยเสน่ห์แบบลึกลับ ใครที่ชอบพระเอกสไตล์นี้ต้องดูให้ได้ และคนสุดท้ายคนที่เก้าเหลินเจียหลุนจากองครักษ์เสื้อแพร เรื่องนี้รับรองว่าหลายคนตกหลุมรักลู่อี้อย่างแน่นอน แม้พล็อตอาจไม่แปลกใหม่ แต่เสน่ห์ของเหลินเจียหลุนและเคมีของเขากับถานซงอินก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้กลายเป็นที่รักของแฟนๆ โดยเฉพาะฉากที่เขาทำหน้าขรึมแต่แอบแสดงความเป็นห่วงนางเอก มันช่างละมุนและทำให้คนดูอินสุดๆ จบแล้วค่ะสำหรับ เก้า ซีรีส์ที่แฟนๆดูเพราะพระเอกหล่อ มีเรื่องไหนที่คนดูเพราะเหตุผลนี้บ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ